สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ Tipkesorn นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาอ่านพลังงานความรักกันนะคะ จากไพ่มังงะ tarot นะคะ ไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณค่ะ ไปลุ้นกันดูเนาะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษเนี่ย ช่องของเราก็มีน้ำหอมนะคะ กุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบขาวนะคะ ขาวแล้วก็แดงค่ะ เป็นน้ำหอมที่กลิ่นละมุนมากๆเลยนะคะ เป็นเสน่ห์แห่งมนต์ขลังพลังแห่งความหอมจริงๆค่ะ และนี่ก็คือน้ำหอมมหาเสน่ห์ของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินของเราก็กำลังนะคะทำนะคะกลิ่นกุหลาบเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกลิ่น นั่นก็คือกุหลาบสีชมพูนั่นเองค่ะ ยังไงก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินของเราได้เลยนะคะ ไปดูพลังงานความรักกันนะคะ ใน random นี้ มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า หรืออะไรจะเกิดขึ้นคะ ไปลุ้นกันเลยค่ะ ขอดูพลังงานของเขาคนนั้นกันเลยนะคะ ได้ไพ่8ถ้วยค่ะ ค่ะ ไพ่8ถ้วย แล้วก็ไพ่1ดาบนะคะไพ่3ถ้วย 10ดาบ ไพ่เดอะมูน ไพ่10เหรียญ โอเคค่ะ ต้องขอโทษนิดนึงนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Magician นะคะ <laughs> ไม่ใช่1ดาบค่ะ เราไม่ค่อยได้ใช้ไพ่สำรับนี้เนาะ นานๆจะใช้สักครั้งหนึ่งนะคะ โอเค ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Magician คือต้องบอกว่าถ้าจะมองว่าพลังงานตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักนี้เป็นอย่างไรใช่ไหม คือเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งที่เคยทอดทิ้งคุณไป คนคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้กับคุณไป คุณเคยมีความรู้สึกดีๆให้ใครสักคนหนึ่ง แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อคนคนหนึ่งมาเนี่ย แล้วเขาก็ปล่อยวางหรือทอดทิ้งความปรารถนาดีของคุณ ความรักของคุณ ไม่สนใจเลยว่าคุณเนี่ยพยายามทำดีกับเขาแค่ไหน รักเขามากแค่ไหนเนี่ยเขาไม่สนใจนะ เขาได้หันหลังจากคุณไปแล้วคนคนนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆ เชื่อมั่นในตัวเองว่าในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ในสิ่งที่เขาเลือกนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เขาให้คุณได้นะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นแค่เพื่อนหรือมิตรภาพที่ดี แต่ในเชิงของความรักนั้นเขารู้นะว่าคุณน่ะรักเขามากมายขนาดไหนนะคะ แต่ว่าเขานั้น คือเขาบอกว่าเขาให้คุณได้แค่เพื่อน แค่นั้นเองจริงๆที่เขาจะให้คุณได้แต่ถ้าสมมติว่ามีอะไรให้เขาช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ย เขาอาจจะทิ้งท้ายว่าเขาก็ยินดีนะ แต่เขาไม่สามารถที่จะเดินไปต่อกับคุณได้ในแง่มุมของความรักนะคะ ไม่สามารถที่จะรับรักคุณได้นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าเขาคนนี้ทำให้คุณเจ็บปวดซึ่งหน้าอันนี้ต้องบอกว่า ไม่ใช่โดนแทงข้างหลังนะ แต่มันเป็นการแบบว่า ถือดาบเสียบคุณเนี่ยซึ่งหน้าเลยทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ เจ็บมากๆ เจ็บมากๆกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นเนาะอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าคุณเนี่ยเคยแบบ เหมือนกับอ้อนวอนนะ เหมือนกับอ้อนวอน เหมือนกับทำทุกวิถีทางให้เขาเนี่ยได้ให้โอกาสคุณในเรื่องราวของความรักตรงนี้แบบนี้ค่ะ หรือบางทีเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะ คือด้วยความที่เรารักมากๆเนาะด้วยความที่ว่ารักเขามากๆเนี่ย อาจจะแบบว่าเขาจะไปมีใครก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่อย่าทอดทิ้งคุณหรืออย่าตัดความสัมพันธ์กับคุณเลยได้ไหมบางทีเนี่ยโอเคคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ใน energy นี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีศักดิ์ศรีนะฉันไม่ยอมที่จะไปเป็นเหมือนกับไปอ้อนวอนเขาหรอกแต่มันอาจจะมีพลังงานของเพื่อนๆบางคนที่รู้สึกว่าความรักน่ะเวลาที่เราได้รักใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางทีมันเจ็บปวดนะที่จะสูญเสียเขาหรือจะไม่มีเขาอยู่ในชีวิตอันนี้ก็เห็นใจนะคะแล้วก็เข้าใจมากๆบางครั้งณเวลานั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเรายอมทุกอย่างน่ะขอแค่อย่างเดียวว่าให้เขาเนี่ยอยู่ในชีวิตของคุณหรือให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอันนี้ก็เป็นไปได้แต่ไม่ว่าคุณจะอ้อนวอนอย่างไรไม่ว่าคุณจะเสียน้ำตาสักแค่ไหนนะคะเขาก็เหมือนกับ ไม่ได้สนใจไงเขาก็หันหลังให้กับคุณไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะว่าคนคนนี้อาจจะไป ลงเอยหรือไปแต่งงานกับใครบางคนที่ อาจจะมี power มากกว่าเขานะคะในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินคือจริงๆคนนี้ เขาอาจจะได้ไปเจอคนที่ดูแลชีวิตของเขาได้หรือ support ชีวิตของเขาได้ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะเพราะมีไพ่10เหรียญขึ้นมานะคะแต่ถ้าในกรณีที่เขาไปเจอคนที่เขาถูกอกถูกใจเขารักเขาก็สามารถที่จะพร้อมคือทุ่มเทไปเปย์ให้กับอีกคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาไปตกหลุมรักอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะมันเหมือนกับว่าเขาได้ไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกอกถูกใจแล้วก็พร้อมนะคะพร้อมที่จะ ใช้ชีวิตด้วย อันนี้คือพลังงานของคนคนนี้นะ แต่ว่าไม่รู้สิว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกไหมคะ เพราะเรากำลังจะเปิดไพ่ต่อไปว่าคนคนนี้ทำไมมาปรากฏในไพ่สำรับนี้ แล้วก็กำลังจะบอกอะไรกับคุณ คนนี้เขาทำให้คุณเจ็บปวดใจมาก เขาตัดเยื่อใยตัดความสัมพันธ์กับคุณไป ไม่เขาเรียกว่า ไม่เห็นใจคุณเลยอะ่ะ ต่อให้คุณอ้อนวอนแค่ไหนนะตอนนั้นเนาะเขาก็ไม่สงสารคุณเลยอะ่ะ ไม่เห็นคุณค่าในความรักของคุณเลย ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็ The Devil ค่ะ The Emperor อัศวินเหรียญ The World 6ถ้วยนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่าเอ่ย เนาะ6ถ้วยเนี่ย ตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่า ตอนนี้เขา คือเหมือนคนที่มีสติอะ คืออยู่ตรงจุดนี้นะ เหมือนคนที่มีสติมากๆเลยนะ จุดที่เขาอยู่ในตรงนี้ทำไมเขาไม่มีความสุขคุณเห็นเปลวไฟไหม ถ้าคุณสังเกตในหน้าไพ่ปัจจุบันนี้ชีวิตของเขานะคะ เหมือนยืนอยู่บนเปลวไฟ จำเป็นต้องยืนอยู่นะ ถ้าชีวิตของคนเราถ้าดูจากไพ่วิธีถ้าลอยขึ้นมาได้นะ คงจะลอยขึ้นมา คงไม่มีใครอยากที่จะอยู่บนเปลวไฟหรือบนความร้อนหรอกจริงไหม แต่ว่าด้วยความที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันลอยขึ้นมาไม่ได้ไง แม้กระทั่งขาข้างนึงเนี่ยก็ยังขึ้นมายืนอยู่บนขาอีกข้างนึงนะ มายึดไว้ขาอีกข้างนึง แล้วก็พยายามมีสติกับชีวิต พยายามที่จะเหมือนกับนิ่งให้ได้ นิ่งกับความร้อน คุณว่าทรมานไหม สมมติว่าคุณลองนึกถึงตัวของคุณสิ มีความร้อนนะ มีเปลวไฟมาอยู่ใกล้ๆคุณเนี่ย คุณร้อนแต่คุณต้องนิ่งให้ได้นะ ก็แปลว่าชีวิตของเขาในตอนนี้ไม่ได้มีความสุขเลย ถูกไหม ไพ่ The Devil คืออะไรคะ ปีศาจร้าย ในตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะดูแลเขาได้เป็นอย่างดี หรือบางทีเนี่ย การที่เขาตัดสินใจที่จะทุ่มเทหรือเปย์คนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่ารักเนี่ย คนนี้อาจจะเข้ามาหลอกเขาก็ได้อะเขาอาจจะเจอกับคนที่เข้ามาในชีวิตของเขามาหลอกลวงเขา อันนี้สมมุตินะ กรณีถ้าเขามีตังค์มากๆนะ คนเนี้ย ถ้าเขามีตังค์มากๆ คนที่เข้ามาในชีวิตของเขาที่แบบ ทำให้เขาเปลี่ยนใจจากคุณไปเนี่ย อาจจะเข้ามาหลอกลวงให้เขาลงทุน อาจจะมาหลอกให้เขาปลูกบ้านให้ คือมาดูดเงินจากเขาอะเนี่ยไพ่ปีศาจร้ายมาดูดความอุดมสมบูรณ์ ดูดเงิน ดูดทองจากเขา หรือในกรณีที่ หรือในกรณีที่เขาคาดหวังว่าคนคนหนึ่งเนี่ยจะมาดูแลชีวิตของเขา มา support เขาเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนเขาโดนหลอกอะเอาจริงเหมือนเขาโดนหลอกนะเขาได้ไพ่ปีศาจเข้ามาในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็น The Emperor เนาะในความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกลายเป็นว่าในตอนนี้ คือขาดความมั่นใจไปเลยขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะไพ่อัศวินเหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงสิ่งที่เขาเหลืออยู่ในตอนนี้ มันเหลืออยู่แค่นิดเดียวจริงๆนะนิดหน่อยจริงๆนะเหมือนกับ สิ่งที่เขาคาดหวังใช่ไหม10เหรียญเนี่ยมันคือความคาดหวังไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเขามีเงินเยอะเขาพร้อมที่จะเปย์อีกคนนึงเขาก็หวังว่า มันจะดีอ่ะมันจะดีแต่กลายเป็นว่าโดนดูดไปหมดเลยหรือสิ่งที่เขาคาดหวังว่าคนคนนี้จะเข้ามา support ชีวิตของเขาแต่มันก็ไม่ใช่มันเหมือนตอนนี้ ค่อนข้างที่จะดูเหมือนหมดเนื้อหมดตัวนะ อาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The World ขึ้นมาทำไมคะไพ่ The World ขึ้นมากับ6ถ้วยนั่นก็คือตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆคิดถึงทุกวินาทีที่มีคุณในตอนนั้นอ้อมกอดที่เคยมีคุณนะคะที่เคยมีคุณในชีวิตเนี่ยถ้าตอนนั้นเป็น10เหรียญเนี่ยถือว่าดีนะ ถือว่าชีวิตของเขาดีนะ คือมันเหมือนกับว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีแล้วตอนที่อยู่กับคุณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยก่อนที่เขาจะเจอแบบคนที่เป็น The Devil เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยนะและตอนนี้เขากำลังนึกถึงความสุขอันนั้นนึกถึงอดีตที่สวยงามที่เคยมีร่วมกันกับคุณโอเคไหมตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ ชีวิตของเขาตอนนี้นะคะนอกจากจะโอเคเรารู้แหละว่าอยู่บนเปลวไฟเนี่ยมันไม่ได้มีความสุขหรอกมันมีแต่ความร้อนรนมีแต่ความทุกข์ แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มาดูความทุกข์ของเขาหน่อยไหม <laughs> คุณถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณนะ คุณอาจอยากจะรู้ว่าแล้วเขาเป็นไงบ้างตอนนี้ถูกไหม8เหรียญนะคะ ต้องการการรักษาการเยียวยาเนาะมันเหมือนช้ำในอ่ะคุณดูสิเหมือนเขาช้ำในนะเหมือนเจ็บอยู่ในอกช้ำอยู่ในอกตอนนี้กำลังเยียวยากำลังต้องการใครสักคนหนึ่งดูแลรักษาฟื้นฟูตัวเองอยู่นะในตอนนี้นะคะ แล้วก็ไพ่10ไม้เท้าเนาะมันเหมือนแบกรับภาระหนักเหมือนอยู่ตรงจุดนี้ต้องฝึกวิทยายุทธ <laughs> กลายเป็นว่าต้องฝึกวิทยายุทธในการป้องกันตัวเองในการอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองในการอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาแบกรับอยู่ในตรงนี้เขาต้องทำให้มันให้ได้อะ มันก็เหมือนกับว่าแทบจะไม่ไหวนะรับทั้งบนรับทั้งล่างศึกหนักเลยบางทีเขาเข้าไปอยู่ตรงจุดนี้ครอบครัวนี้ เขาต้องแบกรับทั้งครอบครัวก็เป็นไปได้ รับภาระทุกสิ่งทุกอย่างเลย กลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ที่เขาทั้งหมดเลยเนาะอยู่ดีๆก็ไม่ว่าดีไปรับภาระชีวิตของคนอื่นทั้งครอบครัว อันนี้ก็เป็นไปได้นะ ถามว่าชีวิตเขาเป็นยังไงในตอนนี้หรอ คือเหมือนกับว่า คือต้องบอกว่าแทบจะหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ อันนี้คือไพ่ Princess of Pentacles นะคะ เคยเป็นอัศวินที่ขี่อยู่บนหลังม้าเนี่ยด้วยความภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้ความภาคภูมิใจตรงนี้ มันเหมือนกับว่าก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจอะไรเลยในตอนนี้ อยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้เหลือเกิน สมมติว่าเขาคืออัศวินใช่ไหม เขาก็ต้องดูแล เขาก็ต้องเป็นที่คุ้มครองปกป้องนะ ปกป้องใครบางคนในชีวิตของเขา แต่ตอนนี้ ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย รูปภาพตรงนี้แล้วเนี่ย อยากจะออกมาจากเสื้อเกราะนี้จังเลย แล้วก็ อยากอิสระอะ จริงๆ อยากอิสระตรงนี้ละ รู้สึกชีวิตมัน ไม่ได้คุ้มค่าเนาะ 7 เหรียญเนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาเนี่ยนะ ได้ทุ่มเท คือทุกสิ่งทุกอย่างจากตัวของเขาเนี่ยได้หมดไป หมดไป หมดไป มันไม่มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาเลย มีแต่การสูญเสียในเรื่องของการเงินการทอง คือเหมือนกับว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ยเป็นเหมือนปีศาจร้าย เข้ามาดูดซับนะ เข้ามาดูดซับของเขา Justice เขารู้สึกเหมือนกับว่า ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะ ตอนนี้นะคะ ไม่ได้เกิดความยุติธรรมใดๆขึ้นในชีวิตของเขาเลย แล้วก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรไปกับคุณเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนั้นก็กำลังตอบแทนเขาเหมือนกัน เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดใช่ไหม คือตอนนี้เขาก็ได้รับความเจ็บปวดนั้นเหมือนกันนะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้อง รับมันด้วย เผชิญกับความเจ็บปวดนั้น เหมือนกำลังรู้สึกว่า โอ้ เวรกรรมเนี่ยมันช่างตามเร็วเหลือเกินเลย ประมาณนี้นะคะ <laughs> ชีวิตของเขาในตอนนี้ ทำอะไรก็ไม่ได้ด้วย นอกจากการดื่มเนาะ มีความเครียด ดื่มจัด ดื่มหนัก เหมือนชีวิตทั้งชีวิตล้มเหลวไปหมดเลย ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ King Cup เนี่ย ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างจนตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไร แล้วก็เกิดความเครียด ทำยังไงที่จะให้เหมือนกับยอมรับตรงนี้ได้ คือจริงๆถามว่ายอมรับได้ไหมชีวิตเขาเนี่ยยอมรับไม่ได้หรอก แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบว่าที่ดีที่สุดเลยนะ คือการนั่งดื่ม <laughs> คือการนั่งเมา โอเคไหม ตอนนี้นะ ตอนนี้เลยเนี่ย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เขาต้องคิดถึงคุณแน่นอนนะ ณ ตอนนี้เลยเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณบ้างตอนนี้ เขาต้องคิดถึงคุณแน่ๆ โอ้ เขารู้สึก สำนึกได้จริงๆเลยนะคะ เขานึกถึงความเจ็บปวดของคุณเลย ในสิ่งที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้ ตอนนั้นตอนที่เขาทิ้งคุณมาเนี่ย คุณคงเจ็บปวด คุณคงเสียใจ คุณคงร้องไห้ ในเส้นทางที่คุณเดินนั้น เขาคงโรยอะไรนะ โรยกรวด โรย ขวากหนาม การก้าวของคุณแต่ละก้าวนั้นคงมีแต่ความเจ็บปวดทั้งนั้นเลย เขาสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของคุณ เพราะตอนนี้เขาเองก็กำลังเจ็บปวดในเส้นทางที่เขาเลือกเช่นกันนะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้นก็คือ คุณดีกับเขามากๆ แต่เขาก็โรยกรวดโรยหนามให้คุณเดิน สิ่งที่คุณคาดหวัง คุณคาดหวัง เขาให้เขาเนี่ยซื่อสัตย์กับคุณนะคะ แต่เขานั้นก็ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ เขานึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะ สำหรับคุณในตอนนี้นะคะ Princess of Wands คุณต้องเผชิญกับอะไรเนาะ เมื่อวันที่เขาจากมาเนี่ย คุณต้องอดทน คุณต้องเข้มแข็งแค่ไหน ถึงจะเป็นคุณได้ในตอนนี้ ในปัจจุบันนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาส่องคุณอยู่หรือเปล่านะในตอนนี้นะ ถ้าเขาส่องชีวิตของคุณเนี่ย เชื่อนะคะว่า เขาอาจจะเห็นคุณเนี่ยกลับมาเข้มแข็งกลับมาสตรองได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ากว่าคุณจะมีวันนี้ได้คุณคงเจ็บปวดมาเยอะ เขาเห็นว่าในตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขา เขาเห็นคุณเข้มแข็งขึ้นเยอะเลย เขาอาจจะส่องเฟซคุณ IG คุณก็ได้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนั้นคืออะไรคะ เขาเห็นความเข้มแข็งของคุณในตอนนี้เลยนะ เห็นความเข้มแข็งความทรนงของคุณ คุณไม่ได้แสดงความอ่อนแอ โอเค ในเบื้องหลังตอนที่เขาจากคุณไปเนี่ย คุณอาจจะร้องไห้ คุณอาจจะเสียใจ คุณอาจจะฟูมฟาย หรือคุณอาจจะขอร้องเขา เหมือนกับคล้ายๆเหมือน คนที่กำลังแบบจะหมดลมหายใจอะ แต่ตอนนี้ เขาเห็นในความเข้มแข็งของคุณ ความเด็ดเดี่ยว ความเด็ดขาดของคุณ เขาไม่เห็นดราม่าอะไรในชีวิตของคุณเลยนะ แต่เขาก็เข้าใจนะคะว่าเขาเห็นว่าคุณเนี่ยอาจจะเจ็บปวด แต่คุณไม่ได้แสดงออกมาในสื่อเลยว่าคุณเจ็บปวดนะ คุณแสดงถึงความเข้มแข็งในตัวเองออกมา การตัดสินใจหรือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณนั้น เขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคนเลย สามไม้เท้านะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ ถ้าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเนี่ยเคยคิดเคยวางแผนอะไรในอนาคตร่วมกัน เขากำลังรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ได้ทอดทิ้งคุณมา หรือออกจากชีวิตของคุณมาเนี่ย ความฝันของเขาระหว่างคุณกับเขานะคะ คงได้กลายเป็นความจริงแล้ว แล้วเขาก็เชื่อนะคะว่าตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะอะไรบังตาของเขา อะไรบังตา ปีศาจอะไรเข้ามาครอบงำให้เขาตัดสินใจทำแบบนั้นก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ในสายตาของเขานั้น เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ เขาเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตอะ ในอดีตที่เขารู้สึกกับคุณก่อนที่เขาจะมาเจอปีศาจร้ายเนี้ย มันกลับเข้ามาในชีวิตของเขาหมดเลย นะคะ นึกถึงความฝัน นึกถึงสิ่งที่พูดคุยกันกับคุณ วางแผนอนาคตกันกับคุณเนี่ย มันผุดขึ้นมาในความทรงจำเขาทั้งหมดเลย ไพ่ Strength เขารู้สึกว่าคุณเข้มแข็งมาก เขารู้สึกว่า คุณเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิด บางทีเนาะ ในจินตนาการของเขาเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะคงจะอ่อนแอ คงจะเจ็บปวด เขาคงทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดมาก มากมายเหลือเกิน แต่พอเขาเห็นคุณแล้วเนี่ยไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ย เขาเห็นว่าคุณเข้มแข็ง เขาเห็นว่าคุณยืนหยัดได้ เขาเห็นว่าคุณชีวิตของคุณในตอนนี้ เอ้ย มันไปได้ด้วยดีนะ ทำไมคุณถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาไม่คาดคิดนะ ที่เขาเห็นคุณในตอนนี้นะคะ ดูนะ มีแต่ไพ่มังกรทั้งนั้นเลยนะคะ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณมีทางเลือกมากมาย และตอนนี้คุณอาจจะกำลังเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งที่ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเขานะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเขาเนี่ย มังกรตัวนี้เป็นมังกรสีทอง นะคะ เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย แบบดูดีมากๆเลย เขากำลังรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้ มีชีวิตที่ดีกับใครบางคนนะ รู้สึกแบบนั้น แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ อ่ะ ยิ่งเมาหนักเข้าไปกันใหญ่เลย คือจริงๆบอกว่า อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีความสุข อยากจะกลับมาก็กลับมาไม่ได้ เพราะเห็นคุณนั้นเข้มแข็งแล้วก็รู้สึกว่าคุณนั้นไม่ได้โหยหาเขาอีกเลย ไม่ได้โพสต์พร่ำพรรณนา หรือว่าอยากจะให้เขากลับไปหรือใดๆก็แล้วแต่ที่อาจจะเกี่ยวกับดราม่าระหว่างคุณกับเขา การโหยหาการอกหักผิดหวังเสียใจของคุณนั้นไม่ได้ปรากฏออกมาจากสื่อโซเชียลเลย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เลยนะ ยิ่งเมาหนักเข้าไปแล้ว ยิ่งเมาหนักเข้าไปกันใหญ่ อาจจะติดสุรา อาจจะเหมือนกับ การดื่มเนี่ย มันอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ ดูเหมือนกับว่าเขาทุกข์มากนะ ตอนนี้ชีวิตของเขานะคะ ได้ไพ่ King of Pentacles นึกถึงตัวเองเมื่ออดีตที่ผ่านมามีความสุข มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว เขาอะชีวิตของเขาเนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆนะในตอนนี้นะ ก็อาจจะคิดถึงอดีตที่ผ่านมามากๆเลย พอดื่มปุ๊บ ก็ยังปล่อยวางอดีตไม่ได้ เขาเคยร่ำ เขาเคยรวย หรือเขาเคยมีชีวิตที่ดี หรือถ้าสมมุตินะคะว่า เขาได้ตัดสินใจไปกับอีกคนนึง เพราะว่าคนคนนั้นดูแลชีวิตของเขาได้ดี เป็นคนร่ำรวย คือในตอนนี้เขาก็อาจจะนึกถึงที่ผ่านมาว่าเขาอยู่กับคุณน่ะ คุณก็ดูแลชีวิตเขาดีนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตของเขาเนี่ย นึกถึงว่ามันดีแล้วก็สมบูรณ์แบบ perfect ทั้งหมดเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอะ มันสูญสลายหายไปหมดแล้วนะคะ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ย เขาได้สูญเสียหัวใจดวงหนึ่งที่เคยเป็นของเขา แล้วเชื่อเถอะค่ะว่าเขาอาจจะเคยรักคุณมากๆ หรือสัมผัสได้พลังงานของความรักที่คุณเคยรักคุณมากๆ แต่ตอนนี้นะคะ เขาได้สูญเสียหัวใจ ที่ดีที่สุดดวงใจเนี้ยไปเรียบร้อยแล้ว ความรู้สึกของเขา เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนะคะ เขาก็ได้แต่อวยพรให้กับชีวิตของเขาเองมากกว่ามั้งในตอนนี้นะคะว่าสักวันหนึ่งต้องดีขึ้นนะ เพราะถามว่าจะไปต่อกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอย่างมีความสุขมันก็ไปต่อไม่ได้ จะกลับมาหาคุณก็กลับมาไม่ได้ เพราะเขาก็เห็นว่าคุณเนี่ย มีใครบางคนในชีวิตที่ perfect สมบูรณ์แบบเหมือน มังกรสีทองไปแล้วอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องภาวนาเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นคำภาวนาที่ให้คุณหรอกนะคะ แต่น่าจะให้ตัวเองนะให้ตัวเองว่าเนี่ยขอให้ชีวิตของเขาดีขึ้น ขอให้ผ่านพ้น เรื่องราวที่มันเจ็บปวดนี้ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างเหรอในตอนนี้3ดาบขึ้นมานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าเจ็บปวด สูญเสีย ผิดหวัง เสียใจ ร้องไห้ ไม่สามารถที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ต้องยอมรับในความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงในชีวิตของเขานั้นนะคะ มันเจ็บปวดมากๆเลย เนาะ เจ็บปวดมากๆเลย ถ้าเขาอยากบอกอะไรกับคุณได้ในตอนนี้นะคะ เขาบอกอะไรกับคุณบ้าง เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ มันเป็นความเจ็บปวดจริงๆนะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกคุณว่า มันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้า มีความเป็นไปได้จริงๆในชีวิตเนี้ย หรือถ้ามีปาฏิหาริย์ในชีวิตเนี้ย ขอกลับไปเป็นครอบครัวเดียวกับคุณได้ไหม กลับไปแต่งงานกับคุณ หรือกลับไปอยู่กับคุณเหมือนเดิมได้ไหม อยากจะได้อ้อมกอดจากคุณนะคะ รอยจูบที่มีแต่ความรักความอบอุ่นความจริงใจ ที่ไม่ได้เข้ามาในชีวิตของเขาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรเลย มีแต่ให้แต่สิ่งดีๆกับเขา ให้ความรักให้ความสุขกับเขา เปรียบเสมือนสายรุ้งที่งดงาม มันเป็นภาพแห่งความเป็นจริง ซึ่งไม่ได้มีภาพมายาเนี่ย มาหลอกลวงเขาเลยเนี่ย นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือการกลับไปเป็นครอบครัวได้ไหม ถึงแม้ว่าเขารู้ว่าในตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ สองถ้วยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะยกโทษให้หรือไม่ยกโทษหรือคุณจะคิด อะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวกับตัวเขา ถ้าคุณจะคิดไม่ดี คุณจะคิดว่าเขาเป็นคนที่ใจร้าย ทำให้คุณเจ็บปวดนู่นนี่นั่น คุณจะอาฆาตอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ ไม่เป็นไรค่ะ เขายอมรับได้ เพราะเขารู้ว่าในสิ่งที่เขาทำกับคุณนั้น มันเป็นสิ่งที่น่าอับอาย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดขนาดไหน แต่ถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณมากเลย เขาเพิ่งรู้ว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหนนะคะ รักมากที่สุด แล้วในตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ เขาโดดเดี่ยว สิ่งที่เขาเลือก มันคือคมดาบ มันคือความเจ็บปวด เขานอนอยู่กับหอกกับดาบ ที่คอยทิ่มแทง ที่คอยบาด ที่คอยบาดลึกนะคะ ในใจของเขา ในร่างกายของเขา คือเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเลือกก็แค่นั้นเอง แค่อยากจะบอกให้คุณรู้ว่า เขาต้องอยู่กับความทุกข์ ความระทม ความเจ็บปวด มากมายเหลือเกิน มันเหมือนผลกรรมอะ ตามสนองเขาแล้วนะ ไม่ว่าคุณจะคิดยังไงก็แล้วแต่นะคะ เขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วล่ะ เขาคิดถึงคุณทุกวันเลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณคือความรักที่ดีที่สุด สำหรับเขา ถึงแม้ว่าตอนนี้ มันจะสายเกินไปนะ มันจะสายเกินไปแล้ว แต่ขอให้เขาได้บอกคุณเถอะว่าคุณน่ะคือความรักที่ดีงาม คุณคือหนึ่งถ้วย คือความสุข คือดอกไม้ที่งดงาม คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เลอค่าที่ล้ำค่าที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว ในชีวิตของเขาเนี่ยคงไม่สามารถหาใครมาทดแทนหรือมาแทนที่คุณได้เลย เปรียบเทียบกับคุณไม่ได้เลยนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวใน random นี้นะคะ ที่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนะคะ